ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Ploy วันนี้มาแล้ว ก็ยังแบบพอมีงานอยู่นะ แต่ว่าพอพอเจียดเวลามาได้แล้ว อันนี้เรามาฉลองครบ หนึ่งพัน Subscribe เย้ วันนี้ก็เลยมาแค่ มาแค่ซื้อเค้กให้ตัวเองก่อน ซื้อเค้กฉลองไปก่อน ถ้ามีตังค์แล้วอ่ะ ก็อยากจะซื้อของแจกทุกคนอยู่ วันนี้เราเราเลือกร้านนี้มาเรารู้สึกว่าเราชอบมากเลย เราเห็นใน ไอ จี แล้วเรารู้สึกชอบร้านเนี้ย เห็นแต่ละไส้แล้วแบบดีเลย อันนี้เราสั่งผ่านแอปมาเขาก็เลยแบบเย็บแม็กอะไรให้ดีหน่อย เดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่าเนาะ ตื่นเต้นอะทุกคนถ้าหลังจากนี้เรามีรีวิวของกินเยอะก็ไม่ต้องตกใจนะ อันนี้ก็เป็นสายเราเหมือนกันเราก็จะเราก็จะทำสิ่งที่เราชอบนะ ช่องเราอะได้ โอเคฮะ ตื่นเต้นมือสั่น ไปเปิดกล่องกัน คือเขาก็ไม่ได้จ้างหรอกแต่ว่าการตลาดเขานี่ทำเราสนใจมากเลย รูปเค้กที่น่ากินด้วยแหละ เราสนสนสนใจ เปิดยังไงอ่ะ แป๊บหนึ่งนะตื่นเต้นตื่นเต้น ว้าว มีติดอันนี้นิดนึง อันนี้น่าจะเป็นที่พ่อเราทำ พ่อเราจับยกเค้กแบบแหวบ มันก็เลยไปติด แต่ว่าเขาส่งของดีอ่ะ น่ารัก so cute อันนี้เราสั่งเป็นมินิเค้กไว้ มินิ มินิ crunchy Nutella ว้าว แต่ว่าที่เห็นเขียน Happy Birthday ก็คือเราไม่ได้สั่งจองไว้ เราก็เลยแบบ อ่ะ ฉลองครบพันไลค์ เอ๊ะ พัน Subscribe เราก็ เอ๊ะ ได้ Happy Birthday ได้ อืม น่ารัก อ่า สีนี้เราชอบเลย น่ารักมาก อ่า น่ารักจริงๆนะ เมื่อกี้ลืมถ่ายสีหน้าให้ดูแต่ว่าอยากให้เห็นเค้กก่อน ไม่กล้าแกะแรงอ่ะอืม น่ารัก ได้สีด้วย ด้านไหนบ้าง ได้สีด้วย สี สีเหมือนเสื้อเลย อื ขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่กดติดตามช่องเราถึง หนึ่งพัน กว่าแล้ว ขอบคุณที่ไลค์เม้นต์และดูคลิปช่องเรา ขอบคุณทุกอย่างเลยนะครับ หลังจากนี้ก็จะพยายามทำคลิปให้น่าสนใจแล้วก็ดีขึ้น ขอบคุณทุกคนครับ <laughs> พูดไม่ผุดลิ้นพันไม่หวังแล้ว <laughs> ตัดเค้กกัน เอ้ยตัดเค้กกินกันดีกว่า นี่ถ้าของกินใครอยากจะเข้าเราก็เข้าได้นะ อืม เอาตรงไหนดี เออเอาเอาดีแล้วกัน <laughs> ขัดใจคนดูแน่เลย นี่เทียบกับมือเรา พอๆกับมือเราครับ แต่ว่าความสูงก็ ก็สูงอยู่ ใครจะใช้มีดก็ต้องระวังนะ เพิ่งออกจากตู้เย็นน่ะ ไม่อยากกินตรงนักบินอวกาศ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานทุลักทุเลหน่อยนะ อื้อหือช็อกโกแลต ตัดเล็กเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวขอย้ายใส่จานก่อนนะ ทำอย่างนี้สองมือไม่ได้ ให้มือเดียวไม่ได้ ต้องขออภัยคนที่ชอบความ perfect ด้วยนะ นี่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 เดี๋ยวมาลองกินกันดีกว่า บัง แต่ยังน่ารักอยู่ดี กลิ่นหอมด้วย อุ้ย โทษโทษ หลายๆคนก็อาจจะเห็นว่าเราอะชอบรีวิว ใช่ เราชอบรีวิวมาก หลังจากนี้ก็อาจจะได้เห็นบ่อยๆนะ ร้านนี้เราก็ <laughs> ไม่ได้กินสักที ร้านนี้ก็เป็นร้านที่เราอยากกินมานานแล้วด้วย เขามาเปิดตรงเมืองทองพอดี กินเลยดีกว่า เห็นไหมเข้มข้น คนชอบแบบช็อกโกแลตเข้มข้นเนี่ย ชอบนูเทลล่าด้วย ชอบถั่วด้วย ชอบ อืม พระจันทร์ ตรงนี้น่าจะบัตเตอร์ครีมป่ะ แล้วพระจันทร์เป็น white chocolate คนชอบช็อกโกแลต ชอบ ขอบคุณทุกคนนะที่กดกดติดตามกันมาถึงตอนนี้ ตอนนี้เราก็นั่นแหละ ที่บอกไปว่าเราก็ยังแจกอะไรไม่ได้ เดี๋ยวถ้าช่องพัฒนาไปเรื่อยๆจนเราแบบได้รายได้จาก YouTube เราก็จะหาซื้อมาแจกเหมือนกัน ตอนนี้เราก็ขอกินฉลองคนเดียวไปก่อนนะ ขอโทษทุกคนด้วย <laughs> หลังๆก็คงแบบมีพวกเกี่ยวกับกินเยอะ แล้วเราก็ชอบกินอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าโควิดดีขึ้นแล้วเราก็อาจจะไปเที่ยวข้างนอกไปถ่ายข้างนอกบ้าง ร้อนอ่ะ สดชื่น ก่อนจะกินหมด ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกทีนะ แล้วก็สัญญาว่าจะมาบ่อยๆ ถ้าว่างอะนะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ แต่ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เข้าดูคลิปเราอะไรพวกเนี้ย กดคอมเมนต์อะไรเงี้ย เม้น เม้นคุยกับเรา เม้นถามเรา แม้กระทั่งแบบในเพจ ใน ไอ จี อะไรเงี้ย ก็สอบถามมาได้นะ บางเรื่องที่แบบสงสัย เช่น เช่นไอจิตอาสา แล้วก็พอตอบได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เว็บมันพัฒนาขึ้นแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ ก็ขอให้ช่องเราดังไปเรื่อยๆ ขอได้ด้วยเหรอ ได้แหละเค้กวันเกิดอะเนาะ <laughs> เราก็จะทำ ทำให้มันดีขึ้น น่าสนใจขึ้น แล้วก็กล้าขึ้นกว่านี้ เช่นวันนี้เราก็กล้าขึ้นนะเว้ย ขอบคุณทุกคนนะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ พูดไม่เก่งแล้วอะเดี๋ยวนี้ พูดเยอะก็เสียงแหบ ไม่รู้ทำไม ไม่ได้ถ่ายนานทำตัวไม่ถูกอะ บอกเลย อ๋อ แล้วก็สรุปรีวิวเค้ก เค้กอร่อยนะ เหมาะกับคนชอบช็อกโกแลต ชอบนิวเทลล่า ชอบช็อกโกแลต ไม่อร่อยจริง ไม่กิน ไม่กินรัวๆอย่างนี้นะ หมดจานแล้ว ถ่ายเสร็จอาจจะไปตักเพิ่มอีกหน่อย <laughs> ขอบคุณทุกคนนะ บ๊ายบาย ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานจริงๆนั่นแหละ ลืมถ่ายอินเสิร์ตไว้ก่อน โอ้ no